ถ้าลดน้ำหนักยากให้มาเช็ค 5 เรื่องนี้นะคะ 1 คือการกินน้อยเกินไป จนทำให้ร่างกายส่งสัญญาณว่าขาดสารอาหาร ร่างกายก็จะลดการใช้พลังงานลง ก็ส่งผลทำให้ระบบเผาผลาญของเราลดลงค่ะ 2. การทำ fasting ก็คือการอดอาหารยาวนานเกินไป จนทำให้ร่างกายเกิดความเครียด แล้วก็เกิดการสะสมไขมันทำให้ลดน้ำหนักยากค่ะ อย่างมือใหม่นะคะ แนะนำให้กินอาหาร 3 มื้อ แล้วก็พัฒนาขึ้นไปเป็น 16/8 จะดีกว่าค่ะ 3. การกินดึก เพราะจะส่งผลรบกวนฮอร์โมนต่างๆ รวมถึง growth hormone ที่จะเป็นฮอร์โมนในเรื่องของการเผาผลาญไขมัน แล้วก็ในเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อ ดังนั้นมื้อเย็นไม่ควรกินเกิน 6 โมงหรือช้าสุดก็ 1 ทุ่มนะคะ 4. นอนดึกนะคะ ต่อให้ช่วงกลางวันนะคะ เราทำ IF แล้วก็กินอาหารได้สารอาหารครบ แต่ถ้าเรานอนดึกนะคะ บอกเลยว่าลดน้ำหนักยากมาก ดังนั้นควรเข้านอนไม่เกิน 4-5 ทุ่ม 5. มีภาวะความเครียด ลองเช็คดูนะคะว่าใน 5 ข้อนี้เรามีข้อไหน แล้วก็ค่อยๆปรับนะคะ